นี่คือสรุปข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เจาะลึกที่สุดจาก Bomb Squad สี่คนสู่การย้ายทีมสุดช็อกของลุค ชอว์และนี่คือเป้าหมายใหม่ สี่ ตำแหน่งที่ทีมกำลังจับตามองมาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกันที่ความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่องกับเวสต์แฮมในเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตามเวลาของประเทศไทยก็คือตอน หกโมงเช้านะครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นบททดสอบที่สำคัญหลังจากที่เราทำได้แค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ กับลีดในเกมที่แล้ว แฟนบอลจะได้เห็นไบอัน เอมบูโมลงประเดิมสนามในตำแหน่งกลางรุกฝั่งขวาของระบบ สามสี่สองหนึ่ง อย่างแน่นอน ซึ่งอโมริมได้ยกย่องว่าทั้งเอมบูโมและคุนย่าจะเข้ามาพัฒนาทีมได้อย่างมหาศาล ขณะที่โจชัวเซิร์กซี่ก็ได้กลับมาสมทบกับทีมในทัวร์นาเมนต์นี้แล้ว แต่ประเด็นที่น่าสนใจกว่าก็คือการจัดทีมของอโมริม เขาได้ทำการแยกสี่ผู้เล่นอย่างการ์นาโช ซานโช แอนโทนี และมาลาเซีย ออกจากทีมทัวร์อเมริกาโดยให้ไปซ้อมที่แคริงตัน แต่เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์อย่างน่าสนใจว่า ผมรู้ดีว่าโอมาเบอร์ลาดาและเจสันวิลค็อกมีตัวเลขราคาสำหรับผู้เล่นเหล่านี้ ถ้าข้อเสนอไม่ถึงตัวเลขนั้น พวกเขาก็จะกลับมาเป็นผู้เล่นของปีศาจแดง ถ้าพวกเขาต้องกลับมาสู้เพื่อแย่งตำแหน่งกันสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม นี่คือการแสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งว่าสโมสรจะไม่ยอมถูกเอาเปรียบอีกต่อไป และเขาก็ยังทิ้งท้ายด้วยคำพูดสำคัญที่ว่าสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักเตะทุกคนที่อยู่ที่นี่คือทุกคนที่อยากจะอยู่กับยูไนเต็ด จากจุดยืนนั้นเรามาเจาะลึกสถานการณ์ขาออกทีละคนครับ เริ่มที่ข่าวสุดช็อกจากเดอะซัน ลุค ชอว์ครับ นักเตะที่อยู่กับเรามา สิบเอ็ด ปี และผ่านการบาดเจ็บหนักจนเกือบต้องตัดขาทำให้เขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกแค่ เจ็ด นัดในฤดูกาลที่แล้ว และ สิบสอง นัดในฤดูกาลก่อนหน้ากำลังพิจารณาย้ายไปซาอุ เหตุผลคือเขากังวลว่าเขาอาจกลายเป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกที่ สาม ต่อจากพาทริกดอกูและดาวรุ่งใหม่อย่างดิเอโกเลออน แม้สโมสรจะไม่อยากขายแต่ก็พร้อมที่จะเปิดทางในราคาที่ไม่สูงนัก ต่อด้วยเผือกร้อนอย่างอเลฮันโด การ์นาโชที่โชว์ฟอร์มยิง สิบเอ็ด จ่าย สิบ จาก ห้าสิบแปด นัดในฤดูกาลที่แล้ว ตอนนี้ อี เอส พี เอ็น รายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขาเพื่อเป็นทางเลือก หากพลาดตัวลุยดีอาร์สทำให้ตอนนี้มีทั้งเชลซี สเปอร์ วิลล่า และบาเยิร์นลุมจีบเขาอยู่ ส่วนอันโตนี่หลังจากโชว์ฟอร์มยืมตัวกับเบติสได้อย่างยอดเยี่ยมยิง เก้า จ่าย ห้า ใน ยี่สิบหก เกมซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีกว่าเขาทำกับเราใน สอง ปีเสียอีก ล่าสุดสกายสปอร์ตรายงานว่า สอง สโมสรจากซาอุพร้อมจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่เราต้องการแล้ว แม้แต่เอริก เทนฮากยังบอกว่าอันโตนี่เหมือนลูกชาย แต่เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ได้สนใจในตอนนี้ และสุดท้ายคริสเตียนอีริกเซนที่หมดสัญญาไปแล้ว ตัวแทนของเขามาร์ตินชูสก็ยืนยันปฏิเสธข้อเสนอจากเล็กซ์แฮม เพราะอีริกเซนยังต้องการเล่นให้กับลีกระดับท็อปของยุโรปต่อไป มาดูฝั่งขาเข้าที่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าสนใจเริ่มที่ผู้รักษาประตู ดิวเอมี่มาร์ติเนสล่มแล้วอย่างเป็นทางการ ฟราบิซิโอโรมาโนยืนยันว่าเราเคยยื่นข้อเสนอยืมตัวไปจริง แต่ Manchester Evening News ให้เหตุผลที่แท้จริงว่าค่าเหนื่อยของเอมี่มาร์ติเนสสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ อินีออส ล้มดีลนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นถึงผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมฟีฟ่าและเจ้าของรางวัลยาชินโทฟี่ก็ตาม ทำให้ตอนนี้เซเน่ลาเมนส์ของรอยัลอันเวิร์ปคือเป้าหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดตามที่ผมเคยได้รายงานเอาไว้ ขยับมาที่แดนกลาง เอลนาซิอองแนวรายงานว่าเรากำลังผลักดันดีลมาร์ค คาซาโดมิดฟิลด์ทีมชาติสเปนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ของบาร์เซโลนาที่อโมริมมองว่าเข้ากับระบบของเขาอย่างสมบูรณ์แบบเพราะมีทั้งความฉลาดและเล่นเกมรับได้ดี ซึ่งเป็นการอัปเดตการเล่นกับบอลของอูกาเต้ และปีศาจแดงเชื่อว่าจะปิดดีลได้ที่ สี่สิบ ล้านยูโร ส่วนตำแหน่งตัวรุกเซบาสเตียนวีดัลอ้างว่าเราเตรียมยื่น สี่สิบ ล้านยูโรให้กับแดน เอ็นดอยของโบโลญาเช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ฟอเรสต์เคยยื่น สามสิบ บวก ห้า ล้านยูโรไปแต่โดนปฏิเสธ และที่สำคัญที่สุดกองหน้าตัวเป้า คอเรลิโอ เดโลสปอร์ตรายงานว่าลองดาวโคโลมูอานี่ของปารีสแซงต์แชร์แมงคือชื่อล่าสุดที่เข้ามาอยู่ในลิสต์เขามีสถิติการยิงตรงกรอบถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เล่นให้กับยูเวนตุสและถูกมองว่าเป็นการอัปเกรดที่สำคัญที่สุดในแนวรุกของเรา รวมไปถึงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดในการล่ากองหน้าของเราในตอนนี้ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวที่รวดเร็วฉับไวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ